เช็คชัดๆ สามกลุ่มเกษตรกรใครบ้างจะได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่ทุกๆคนจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่อัปเดตจากทางช่องวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ
ครับจากกรณีการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีมติเห็นชอบดำเนินการโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า รายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนกรกฎาคม หกสาม รวมวงเงินของโครงการ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท โดยเริ่มทยอยโอนเงินธกส ทุกสาขากว่า หนึ่งพันสองร้อย สาขาทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา วันละประมาณ หนึ่ง ล้านราย ไม่เว้นวันหยุดราชการตามข่าวที่เสนอไปแล้วนั้น แฟนเพจ Facebook เศรษฐกิจการเกษตรเพื่อประชาชนโพสต์ข้อความว่า เกษตรกรที่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทแบ่งเป็นดังนี้ครับ กลุ่มที่หนึ่ง เกษตรกรที่มีการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนภายใน สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านการตรวจสอบความซ้ำซ้อนกับกระทรวงการคลังและตรวจสอบความซ้ำซ้อนกับมาตรการช่วยเหลืออื่นๆของรัฐ แบ่งเป็นการโอนเงินจากธกสเป็นสองชุด ชุดแรกนะครับ ชุดที่หนึ่ง ธกสโอนเงินเรียบร้อยแล้วประมาณ สามจุดสอง ล้านราย ณ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม และชุดที่สองครับ จำนวน สามจุดห้า ล้านราย เริ่มโอนแล้วบัดนี้จนถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม หกสาม มาดูกลุ่มที่สองนะครับ คือกลุ่มเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม หกสาม กลุ่มนี้มีประมาณ หนึ่งจุดห้าเจ็ด ล้านคน สามารถเข้าตรวจสอบสิทธิเยียวยาได้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสาม และคาดว่านะครับ จะจ่ายเงินได้ภายในสิ้นเดือนพฤษภาคม หกสาม นี้นะครับ กลุ่มนี้สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม จนถึงวันที่ ห้า มิถุนายน หกสาม นะครับ เรามาดูกลุ่มที่สามกันเลยนะครับ กลุ่มนี้นะครับ เกษตรกรที่ยังไม่ได้ทำการเพาะปลูก แต่ได้มาลงทะเบียนแจ้งความจำนงเพาะปลูกภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม และจะมีการปลูกพืชจริงก่อนวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสาม ซึ่งมีจำนวนอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสาม แสนคนนะครับจะได้รับเงินทีเดียว สาม เดือนคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท กลุ่มนี้สามารถอุทธรณ์ได้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสาม นะครับ ทั้งนี้นะครับ เกษตรกรสามารถเข้ามาตรวจสอบสิทธิ์ ตรวจสอบผลการโอนเงินนะครับ แจ้งช่องทางนะครับ การโอนเงิน ตรวจสอบการขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ
ขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับที่รับฟังข่าวสารด้วยกัน หวังว่าข่าวสารนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนที่รับฟังนะครับ ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ